ที่หนึ่งร่างพระราชบัญญัติมาตรการของฝ่ายบริหาร ในการป้องกันและปราบปรามการทุจริตฉบับที่พศซึ่งคณะกรรมาธิการร่วมกันพิจารณาเสร็จแล้วนะครับ นั้นตามที่ที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรและที่ประชุมวุฒิสภา ได้ลงมติตั้งบุคคล สภาละสิบคนนะครับประกอบเป็นคณะกรรมาธิการร่วมกันเพื่อ พิจารณาร่างพระราชบัญญัติมาตรการของฝ่ายบริหารในการป้องกันและปราบปรามการทุจริตฉบับที่ พุทธศักราชนั้น บัดนี้คณะกรรมาธิการได้ร่วมกันพิจารณาร่างพระราชบัญญัติดังกล่าวเสร็จแล้วและได้เสนอรายงานต่อวุฒิสภาตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยมาตราหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดวงเล็บสามนะครับรายละเอียดปรากฏตามเอกสารที่ได้จัดส่งให้กับท่านสมาชิก ไปพร้อมหนังสือนัดประชุมอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ขอเชิญ ท่านคณะกรรมาธิการเข้าประจำที่ครับ ครับท่านคณะกรรมาธิการได้เข้าประจำที่เรียบร้อยแล้วนะครับลำดับไปขอเรียนเชิญท่านประธานคณะกรรมาธิการหรือผู้แทนได้แถลงต่อ
กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพ กับผม นายธีรชัยพันธุมาศสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครเขตหนองจอกมีนบุรีและกระบัง ในฐานะรองประธานคณะกรรมาธิการคนที่สองได้รับมอบหมายจากประธานคณะกรรมาธิการให้ปฏิบัติหน้าที่แทนกรรมาธิการร่วมกันของ ทั้งสองสภาครับ ตามที่ ที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎร ชุดที่ยี่สิบหกปีที่สองครั้งที่หนึ่ง สมัยสามัญประจำปีครั้งที่หนึ่งวันพุธที่สามกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และที่ประชุม วุฒิสภาครั้งที่สี่สมัยสามัญประจำปีครั้งที่หนึ่งวันอังคารที่สิบสามสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดได้ลงมติตั้งบุคคลสภาละสิบคนตามจำนวนที่สภาผู้แทนราษฎรกำหนดเพื่อพิจารณาร่างพระราชบัญญัติ มาตรการของฝ่ายบริหาร ในการป้องกันและปราบปรามการทุจริตฉบับที่พศ ซึ่งวุฒิสภาแก้ไขเพิ่มเติมร่างพระราชบัญญัติจำนวนสองมาตราคือ มาตราหก แก้ไขมาตราสิบเจ็ด และมาตราสิบสองแก้ไขมาตรายี่สิบสามมาตรายี่สิบสี่มาตราสามสิบเอ็ดมาตราสามสิบแปด มาตราสี่สิบสองมาตราสี่สิบสามและมาตราสี่สิบห้า โดยสภาผู้แทนราษฎรลงมติไม่เห็นชอบด้วยกับการแก้ไขเพิ่มเติม ทั้งนี้คณะกรรมาธิการร่วมกันมีการประชุมทั้งหมดจำนวนสามครั้งเพื่อพิจารณาร่างมาตราที่ทั้งสองสภายังมีความเห็นที่แตกต่างกัน โดยได้พิจารณาทุกประเด็นอย่างละเอียดรอบคอบ ซึ่งได้ข้อสรุปที่เหมาะสมรวมทั้งเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศในในภาพรวมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในการนี้กระผมขอนำเสนอประเด็นภาพรวมรายงานของกรรมาธิการ ดังนี้ สำหรับร่างมาตราที่คณะกรรมาธิการร่วมกันพิจารณาแล้วมีมติเห็นชอบร่างของวุฒิสภาได้แก่ร่างมาตราหก วงเล็บแก้ไขมาตราสิบเจ็ด และร่างมาตราสิบสองวงเล็บแก้ไขมาตรายี่สิบสามมาตรายี่สิบสี่มาตราสามสิบเอ็ด มาตราสามสิบแปดมาตราสี่สิบสองและมาตราสี่สิบสาม และมีมติ ให้คงไว้ตามร่างของสภาผู้แทนราษฎร ในมาตราสิบสองวงเล็บแก้ไขมาตราสี่สิบห้า นอกจากนี้คณะกรรมาธิการร่วมกันได้มีข้อสังเกตว่าเพื่อให้การพิจารณาคดี ประพฤติมิชอบที่ใช้ระบบไต่สวนมีมาตรฐานการพิจารณาเดียวกันสมควรพิจารณาให้มีการปรับปรุงกฎหมายที่เกี่ยวข้องเพื่อให้ศาล อาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบมีเขตอำนาจพิจารณาคดีดังกล่าวที่ปัจจุบันอยู่ในเขตอำนาจศาลทหารซึ่งศาลทหารเป็นผู้พิจารณาด้วย บัดนี้กระผมได้นำเสนอภาพรวมรายงานดังกล่าวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วจึงกราบเรียนเพื่อโปรดนำเสนอในที่ประชุมวุฒิสภาพิจารณาต่อไปครับ
ครับขอบคุณครับ โดยที่รายงานของคณะกรรมาธิการร่วมกันสรุปได้ว่าการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ คณะกรรมาธิการร่วมกันได้นำรายงานการรับฟังความคิดเห็นของผู้ที่เกี่ยวข้อง และรายงานการวิเคราะห์ผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นจากกฎหมายตามมาตรา เจ็ดสิบเจ็ด วรรคสองของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยมาประกอบการพิจารณาทุกขั้นตอนแล้วนะครับ ครับต่อไปผมจะให้สมาชิกได้อภิปรายตามลำดับที่ท่านลงชื่อแสดงความประสงค์นะครับ ซึ่งในบัดนี้ยังไม่มีคนลงชื่อนะครับหากสมาชิกท่านใดประสงค์จะอภิปราย ให้มาแสดงความจำนงได้นะครับบริเวณหน้าบัลลังก์นะครับ ครับมี สมาชิกท่านสรชาติครับเชิญครับ
ครับ กราบเรียนท่านประธานที่เคารพครับกับผมสรชาติสุวรรณพรหมสมาชิกวุฒิสภาหนึ่งห้าแปด ก็รู้สึกดีใจครับที่กฎหมายฉบับนี้เนี่ย ที่ สามารถตั้งกรรมาธิการร่วมกันและเห็นพ้องต้องกันนะครับได้ เพราะตอนนั้นเราก็กังวลอยู่เช่นเดียวกันครับ เพราะมันเป็นกฎหมายที่มีความสำคัญอย่างยิ่งว่า เป็นกฎหมายที่ต้องให้อำนาจกับทางปปท.ไปทำหน้าที่ โดยรัฐธรรมนูญปี หกสิบ เนี่ย ไม่ได้ให้อำนาจส่วนใหญ่เป็นอำนาจของปปช.ซึ่งกฎหมายซึ่งปปช.มีอยู่นั่นน่ะเป็นกฎหมายที่มีจำนวนมากเป็นจำนวนมากมายมหาศาลซึ่งปปท.เองจะมอบอำนาจให้กับทางปปท.เป็นเรื่องๆไป แต่ถ้ามีกฎหมายฉบับนี้ออกไปนะครับก็จะทำให้นะครับปปท.เนี่ย สามารถที่จะมีอำนาจหน้าที่ตามกฎหมายฉบับที่พวกเราพยายามจะทำหน้าที่ให้กัน ในชั้นสภาผู้แทนราษฎรนั้น ผมก็ได้เป็นกรรมาธิการร่วมกับท่านจิรชัยท่านจอจานด้วยกัน แต่มาถึงวุฒิสภานั้นเพื่อนสมาชิกหลายท่านอยากจะไปทำหน้าที่ในกฎหมายตรงนี้นั่นก็มีโอกาสเปิดให้เพื่อนๆเข้าไปทำหน้าที่ ผมเห็น วันนี้นะครับที่ร่างกลับมาแล้วนั้นไปแก้แก้ไขตามมาตรา สิบสอง ตามมาตรา สิบสอง ของสภาผู้แทนราษฎรก็คงจะโล่งใจไปส่วนหนึ่งซึ่งเห็นว่าน่าจะเป็นกฎหมายที่สามารถผ่านเข้าไปแล้วก็สามารถทำให้กฎหมายเนี่ยเป็นที่ยอมรับว่าการทำงานนั้นเป็นการแบ่งขอบเขตอำนาจหน้าที่ ส่วนประเด็นที่ปปช.สงสัยอยู่ก็ให้เป็นเรื่องของปปช.ว่าการออกกฎหมายฉบับนี้จะไปขัดกับรัฐธรรมนูญหรือไม่จะไปขัดกับส่วนอื่นหรือไม่เพราะว่าอำนาจหน้าที่รัฐธรรมนูญปี หกสิบ นั้นยังเป็นอำนาจของปปช.อยู่เราคิดว่านั้นเป็นส่วนที่ต้องถัดต่อจากพวกเราเข้าไปวันนี้เองก็ขออนุญาตแสดงความยินดีกับทาง ผู้ประชุมร่วมกันกรรมาธิการร่วมกันระหว่างสสและก็วุฒิสมาชิกนะครับของพวกเราซึ่งสามารถที่จะไปคุยและตกลงร่วมกันให้กฎหมายนี้สามารถที่จะผ่านไปการเป็นกฎหมายได้ก็ขอเรียกคุณท่านประธานในโอกาสนี้ครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมากครับ ครับเมื่อไม่มีสมาชิกท่านใดจะอภิปรายแล้วนะครับสมาชิกท่านใด ยังมีข้อประเด็นที่ คณะกรรมาธิการ ได้แถลงมายังติดใจอยู่บ้างครับ ครับ ถ้าไม่มีผม ขออนุญาตปิดการอภิปรายนะครับ ครับต่อไปนี้จะเป็นการลงมติว่าจะเห็นชอบด้วยกับร่างพระราชบัญญัติ มาตรการของฝ่ายบริหารในการป้องกันและปราบปรามการทุจริตฉบับที่พศซึ่งคณะกรรมาธิการร่วมกันพิจารณาเสร็จแล้ว หรือไม่นะครับ ครับก่อน ครับก่อนลงมติผมจะตรวจสอบองค์ประชุมก่อนนะครับก็ขอให้ท่านสมาชิก นะครับที่เข้ามาขอให้ได้กรุณาเสียบบัตรลงคะแนนนะครับ แล้วก็ กดปุ่มแสดงตนนะครับ ครับถ้า ไม่มีนะครับเชิญเจ้าหน้าที่ส่งผลได้ครับ ครับขณะนี้มีสมาชิกอยู่ในห้องประชุมจำนวนหนึ่งร้อยหกสิบแปดคนนะครับถือว่าครบองค์ประชุมนะครับ ต่อไปผมจะขอถามมตินะครับ ครับสมาชิกท่านใดเห็นชอบด้วยกับร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ กดปุ่มเห็นด้วย สมาชิกท่านใดไม่เห็นชอบด้วยกับร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ กดปุ่ม ไม่เห็นด้วย สมาชิกท่านใดประสงค์งดออกเสียงกดปุ่มงดออกเสียงขอเชิญท่านสมาชิกลงคะแนนครับ ครับมีสมาชิกท่านใดที่ยังไม่ได้ลงคะแนนบ้างครับ ถ้าไม่มี ผมขออนุญาตปิดการลงคะแนนนะครับเจ้าหน้าที่รวมคะแนนได้ครับ ครับจำนวนผู้ลงมตินะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดท่านนะครับ เห็นด้วยหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ไม่เห็นด้วยศูนย์งดออกเสียงสาม ไม่ลงคะแนนเสียงหนึ่งนะครับ ก็เป็นอันว่าที่ประชุมลงมติเห็นชอบด้วยกับร่างพระราชบัญญัติ มาตรการของฝ่ายบริหารในการป้องกันและปราบปรามการทุจริตฉบับที่พศนะครับ ครับโดยที่คณะกรรมาธิการร่วมกันมีข้อสังเกตบางประการเกี่ยวกับร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ และได้บันทึกข้อสังเกตไว้ในรายงานด้วยแล้ว หากที่ประชุมเห็นด้วยกับข้อสังเกตของคณะกรรมาธิการร่วมกันจะได้ดำเนินการส่งต่อไปยังคณะรัฐมนตรีหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการพิจารณาดำเนินการต่อไปนะครับ ครับจะมีสมาชิกท่านใดขัดข้องหรือไม่เห็นด้วยกับข้อสังเกตของคณะกรรมาธิการหรือไม่ครับ ครับท่านสรชาติเชิญครับ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพครับกับผมสรชาติสุวรรณพรหม วุฒิสมาชิกหนึ่งห้าแปดครับ ความเป็นจริงก็คงจะเห็นด้วยกับข้อสังเกตกรรมาธิการนี่แหละครับ แต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะฝากเพิ่มเติมเข้าไปนิดหนึ่งครับ เพราะว่าหลังจากซึ่งวันนั้นเนี่ยเราเคยได้สอบถามและรายงานที่ปปชมารายงานต่อ วุฒิสภาแห่งนี้ ซึ่งท่านยังมีความคลางแคลงใจในเรื่องว่ากฎหมายของเราที่ออกไปเนี่ย จะไปขัดกับรัฐธรรมนูญหรือไม่ เนื่องจากกฎหมายของปปชนั้นเป็นกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญ เราเป็นกฎหมายอยู่ในชั้นพระราชบัญญัติ สิ่งนี้เองนะครับเราเชื่อนะว่าหลังจากซึ่งเราผ่านข้อสังเกตตรงนี้แล้วเนี่ยนะ ก็ขอให้เป็นไปตามกระบวนการ ซึ่งทางปปชเองจะคงจะทำหน้าที่ต่อไปตรงนั้น ส่วนเราคงจะมีหน้าที่ในการนะครับให้ความเห็นชอบตามข้อสังเกตของคณะกรรมาธิการร่วมกันตรงนี้ไปเพื่อทำหน้าที่ให้เป็นกฎหมายให้พวกเราไปส่วนกระบวนการนั้นจะเป็นอย่างไรนั้นผมเชื่อนะว่าคงจะเป็นกระบวนการต่อไปซึ่งทางปปชยังแคลงใจกับกฎหมายฉบับนี้อยู่เมื่อคราวที่ท่านปปชมาตอบรายงานกับเราในสภาแห่งนี้ซึ่งผมได้เป็นผู้สอบถามแล้วก็ถามกับทางปปชโดยตรงขอบคุณท่านประธานครับ
ครับขอบคุณมากครับครับมีท่านใดยัง มีข้อเพิ่มเติมไหมครับ ครับถ้าไม่มีถือว่าที่ประชุมเห็นด้วยกับข้อสังเกตของคณะกรรมาธิการนะครับครับขอบคุณท่านคณะกรรมาธิการทุกท่านครับ ครับเป็นอันจบการพิจารณาเรื่องด่วนที่หนึ่งนะครับ